นเฮ้ยเฮ้ยยกได้วะ เฮ้ยหมูยกล้อเอาไปอีกขวดนึง โอ้ไปกันเลยวู้ฮู้ โลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาม่วง Channel ครับ เดี๋ยวใช่ช่องกูปะเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเทรเวอร์ครับ เทรเวอร์ก็จะไป เที่ยวหาเพื่อนสักนิดนึงนะครับผม วันนี้เนี่ยมันอากาศดีซะเหลือเกินนะ ดูบนท้องฟ้านั่นสิ ไม่มีเมฆแม้แต่ก้อนเดียว อากาศดีจริงวันนี้เอาละเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวหาเพื่อนกันครับผม ไป let's go let's go ก่อนอื่นเลยครับไปเติมน้ำมันก่อน น้ำมันจะหมดนะผมขออนุญาตไปเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งเนี่ย เด็กปั๊มไปไหนวะ เติมอะไรดีครับคุณลูกค้าดีเซล B7 เต็มถังได้เลยครับดีเซลเต็มถังนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจัดให้ครับ เติมเลยครับผม <laughs> โทษครับคุณลูกค้าหกไปนิดนึง หกไปนิดนึงครับคุณลูกค้า ว่าแต่มันเติมน้ำมันตรงไหนวะทุกคนนะเอาจริงๆนะเกมเนี้ย มันมีฝาถังเติมน้ำมันหรือเปล่า <laughs> ผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะมันไม่เหมือนภาค San Andreas เนาะอันนั้นคือจะแบบ เห็นฝาถังน้ำมันแบบชัดเจนมากๆเลยครับเดี๋ยวผมเติมน้ำมันให้เทเวอร์ก่อนเติมน้ำมัน คุณลูกค้าครับเดี๋ยวผมเติมน้ำมันให้นะครับ รอสักครู่ครับรอสักครู่ <laughs> โอเคครับเต็มถังแล้วครับเรียบร้อย 7,850 บาทครับเฮ้ยทำไมมันแพงจังวะน้ำมันเนี่ย ก็ 7,000 เลยเหรอใช่แล้วครับคุณลูกค้า ตอนนี้น้ำมันมันขึ้นนะครับน้ำมันมันก็ใกล้จะหมดโลกแล้ว ราคามันก็เลยแพงแบบนี้แหละครับ7,000 ก็ 7,000 เติมน้ำมันยังไงวะ 7,000 <laughs> โคตรแพงเลยครับน้ำมันเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราไปหาช่างอั๋นกันดีกว่านะ น้ำมันแพงแบบเนี้ย มันต้องไปหารถที่แบบว่า เจ๋งๆแล้วแหละนะครับผมจะมาขี่รถแบบนี้เดิมๆอย่างนี้ ไม่ไหวครับรถใช้น้ำมันผมว่าอนาคตนี่น่าจะหมดไปจากโลกนี้นะครับ เพราะว่ามันก่อให้เกิดมลพิษด้วยใช่ไหม ถ้าเป็นรถไฟฟ้ามันน่าจะ work กว่าไหม เดี๋ยวเราไปหาช่างอั๋นกันนะผมเดี๋ยวจะให้ช่างอั๋นนะครับ modify นะรถขึ้นมาสักหนึ่งคันนะครับผมเอาแบบรถที่ไม่ใช้น้ำมันนะ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านช่างอั๋นเป็นที่เรียบร้อย <laughs> เกือบชนเกือบชน เย้ ช่างอั๋นอยู่ร้านไหมเนี่ย ว่าไงเทเวอร์ มีอะไรให้ช่วยล่ะ สวัสดีช่างอั๋นมายุคนี้น้ำมันมันแพงเหลือเกิน เดี๋ยวจะประหยัดค่าใช้จ่ายสักหน่อยอ่ะ ช่วยหารถที่ไม่ต้องใช้น้ำมันให้ผมหน่อยได้ไหม เอางี้ละกัน เดี๋ยวฉันจัดการให้ รอตรงนี้แหละ 3 นาที อ่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว รับรองว่าเจ๋งแน่นอน ไม่ใช้น้ำมัน ไม่ใช้ไฟฟ้า เฮ้ย เดี๋ยวนะช่างอั๋น คือนี่มันหมูไม่ใช่เหรอ ก็หมูสิมึงเห็นเป็นหมาหรือไง รับรองเร็วแรงทะลุนรกแน่นอน ไม่เชื่อลองขี่ดูเอาละครับ ตอนนี้เราก็มาหาช่างอั๋นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วช่างอั๋นก็ทำรถให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรถพลังหนึ่งแรงหมูนี่ฮะ โอ้โห รถที่ไม่ต้องใช้น้ำมันครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าด้วยครับ ใช้หมูตัวเดียวนะ <laughs> ข้างหน้าก็จะเป็นหมูหนึ่งตัวนะครับ นะ แล้วก็มัดเชือกนะครับ ต่อติดนะครับผมกับรถเข็นนะครับผมเขาเรียกรถเข็นไหมเงี้ย รถเข็นแบบเข็นปูนอะไรเงี้ยนะ เฟี้ยวฟ้าว แล้วก็มีไอ้ไม้อะไรด้วยเนี่ย ไม้เหมือนเป็นใบพัดนะครับ ไหนๆลองขี่ดิ มันดีขนาดนั้นเลยเหรอช่างอั๋น โอ้โห ไม่มีเสียงครับ แน่นอนครับ มันต้องไม่มีเสียงอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เนี่ย มันใช้หนึ่งพลังแรงหมู นี่ เฮ้ย เฟี้ยวฟ้าว เฮ้ย แต่ทำไมมันวิ่งได้แค่54วะ <laughs> วิ่งได้แค่54กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองฮะ โอ้ พลังหมูหนึ่งพลังแรงหมูเนี่ย วิ่งได้54กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม โอ้ย เฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าว โอ้ย ช่างอั๋น โคตรเจ๋งเลย โอ้ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ว่าแต่ไหนบอกว่ามันเร็วแรงทะลุนรกไงช่างอั๋น วิ่งได้แค่54กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองอะ ไม่เห็นจะเร็วเลย ถ้านายอยากจะให้เร็วนะ นายก็ต้องอัดฉีดหน่อยเซ่ อัดฉีดด้วยอะไรอะ อัดฉีดด้วยน้ำวิเศษ เดี๋ยวจะอัดฉีดให้ดู ขวดสีเขียวๆ พอเราสปอนมา แล้วให้หมูมันกิน เท่านั้นแหละ คราวนี้หมูก็จะเร็วแรงทะลุนรกและ ขนาดนั้นเลยเหรอช่างอั๋น ไป เดี๋ยวเราไปลองกันอีกรอบนึงฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราให้หมูกินน้ำก่อนนะครับผม โอ้ย หมูกำลังกินใหญ่แล้ว รู้สึกว่าหมูนี่จะวิ่งแบบวิ่งไม่หยุดเลยนะครับผม นะ เครื่องแรงจริง เครื่องแรงจริง ไม่รู้ว่าหมูนี่ไปกินอะไรมานะครับ โอเค เราอัดฉีดหมูแล้ว โอ้โห โอ้โห
Miss me!
โอ้โห ไอ้ขวดเขียวขวดเดียวฮะ วิ่งกัน130ครับผม โอ้โห โคตรแรง โคตรแรงเลยช่างอั๋น <laughs> 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ 154 ครับ โอ้โห โคตรแรงครับผม รถพลังหนึ่งแรงหมูฮะ อะไรจะแรงขนาดนี้ <laughs> โอ้โหแน่นอนอัดฉีดอีกทีได้ไหมเอาไปอีกขวดนึง โอ้ ไปกันเลยว้าว โอ้โหโคตรแรงครับโคตรแรงครับ โอ้เหมือนไปเพิ่มเทอร์โบให้กับหมูเนี่ยทำให้หมูนั้นวิ่งเร็วขึ้นนะครับเกือบ200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับผม โอ้โหหมูตัวนี้นี่มัน The Flash หรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวเราเอาให้อีกขวดหนึ่งครับ ไปอีกขวดหนึ่ง ไปกันเลย Let's go let's go โอ้โห250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โห โดนรถตัดหน้าเอ้าหมูตาย <laughs> หมูยังไม่ตายทุกคน หมูยังวิ่งอยู่ <laughs> หมูยังวิ่งอยู่ฮะแต่รถผมอาจจะขึ้นไม่ได้ มาไปกันต่อไปกันต่อเดี๋ยวเรามาดูว่าพลังหนึ่งแรงหมูเนี่ยสามารถยกล้อได้หรือเปล่านะครับผมมาดูซิว่าไอหมูตัวนี้มันจะเร็วแรงทะลุนรกสักแค่ไหนครับ 3 2 1 let's go โอ้เฮ้ยเฮ้ยยกได้วะ <laughs> เฮ้ยหมูยกล้อหมูยกล้อครับโอ้โหโคตรเฟี้ยว <laughs> โอ้ยเข้าป่า เข้าป่าโอ้ยเดี๋ยวออกไงล่ะเนี่ยอย่างเฟี้ยวโอ้ยหมูชนรถ <laughs> เฮ้ยพลังหมูมันแรงมากครับทุกคนเวลาเราไปชนรถนี่คือรถปลิวเลยเนี่ย ด้วยพลังหนึ่งแรงหมูอะดูโอ้ย <laughs> โอ้ยหมูร้องแล้วหมูร้องแล้ว หมูแรงจริงครับแรงจริง ยกล้อได้ด้วยครับนี่ยกล้อได้ด้วย <laughs> เอา ค้างเลยโอ้ test ใหม่ test ใหม่ 3 2 1 let's go นี่หมูยกล้อหมูยกล้อไปแล้ว <laughs> โคตรแรงอะทุกคน นี่พลังหนึ่งแรงหมูอะ ยกล้อกันยาวๆอะ โอ้ยไง เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว <laughs> หมูยกหน้าหมูยกหน้าโอ้โหแรงจัดแรงจัด นี่หมูตัวเดียวนะเนี่ย นี่ถ้าหมู10ตัวนี่จะขนาดไหน <laughs> พลังหนึ่งแรงหมูอะ วิ่งกัน150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับผม โคตรแรงโคตรแรงแซงรถบ้านได้สบายๆเลยนะ เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวเอ้ยมันจะแรงขนาดไหนกันเชียวนะเดี๋ยวเราว้าไปลองกันที่นี่เลยดีกว่าครับสนามบินเนี่ยครับผมเอาละครับมาดูกันว่ารถพลังหนึ่งแรงหมูของเรานะครับจะไปสู้รถของคนอื่นได้หรือเปล่านะทุกคน นี่ตอนนี้ผมก็อยู่กับสนามแดกมีดเนี่ยใน สนามบินนะครับผมมาดูซิว่าผมจะเจอใครวะเนี่ย เจออะไรอินก็อต yamatum ปะทะอินก็อตครับผม มาดูดิใครมันจะเจ๋งกว่ากันวะฮะนี่ drift โชว์ drift โชว์ burn ยาง burn ยาง burn ได้ไหมเนี่ย ไอ้ burn ได้อยู่ครับ นี่ burn ยาง burn ยางอุ้ยเจอรถบ้านทุกคน <laughs> มาดูสิว่ารถพลังหนึ่งแรงหมูของเราเนี่ย จะไปสู้รถบ้านบ้านอย่างนี้ได้หรือเปล่านะครับ มาพร้อมแล้วจ้าน้องสาว พร้อมลุยพร้อมลุย <laughs> เฮ้ยผมว่าสู้ไหวอยู่นะ วิ่ง150นะเว้ย ไปครับ ออกตัวครับ โอ้โหรถบ้าน <laughs> รถบ้านแรงกว่า <laughs> อัดให้หมูอีกสักขวดดีไหมเนี่ย โอ้เดี๋ยวค่อยอัดดีกว่าเดี๋ยวค่อยอัดดีกว่า อยากรู้เหมือนกันว่า พลังหนึ่งแรงหมูนะครับ จะวิ่งได้กี่วินะครับผม ปื๊ดไปนะครับ 19 วินาทีนะครับ รู้สึกว่า เอ้ย เดี๋ยวทำไมแข่งแพ้แล้วได้ตังค์วะ <laughs> หมอดนี้มันแปลกๆนะ เวลาผมแข่งชนะตังค์ผมหายหมดเลย แล้วเวลาผมแข่งแพ้ได้ตังค์เฉยเลย <laughs> งง สงสัยมีตังค์เยอะเกินนะครับผม ประมาณนั้นเนี่ย โอ้โห รถอย่างนี้คงจะสู้คนอื่นไม่ไหวแล้วแหละทุกคน นอกจากว่าเราจะเพิ่มหมูเข้าไปนะครับ นี่ผมว่าเรามาเพิ่มหมูให้กับรถเราดีกว่า <laughs> ผมว่านะทุกคน ผมว่า1พลังแรงหมูเนี่ย หรือ3พลังแรงหมูเนี่ย มันไม่พอครับผม นี่ มันต้อง6พลังแรงหมูครับ มาสิครับ โอ้โห จังหวะนี้นะทุกคนนะ <laughs> หมูทั้งหมด6ตัวครับ มาดูซิว่ารถเรานี่จะเร็วแรงทะลุนรกสักแค่ไหนกันเชียวนะครับ ก่อนอื่นเลย ผมต้องรอคิวก่อนนะ ไม่รู้ถึงคิวตอนไหนเลยเนี่ย มานะ พร้อมไปขอแข่งกับเขาครับผม มา ดูซิว่ารถพลัง6แรงหมูครับ แรงสักแค่ไหนกันเชียว Let's go ไปแล้ว รถพลัง6แรงหมู Let's go เอาไป โอ้โห300นะทุกคน300กว่าครับ เบรกดิเบรกเบรก โอ้โห พลังเบรก6เมมโบเนี่ย <laughs> 6 pot 6 pot ข้างหน้า6นะครับ ข้างหลังไม่มี <laughs> เอาขึ้นเนินไม่ไหว รถไม่แรงเลย อุ้ย สุดยอดเลยครับ ดูออกตัวซะก่อน200กว่า <laughs> 200กว่าครับ นี่ยกล้อได้ด้วยครับ ยึกยึกยึกอุ้ยเครื่องบิน <laughs> ก็จะมาจอดเครื่องบินไว้ตรงนี้6พลังแรงหมูอะตอนแรกผมว่าจะเอาสัก10ตัวนะ แต่ผมว่า <laughs> 10ตัวมันเยอะเกินไป เอาสัก6ตัวก็พอแล้วนะครับ มาเจอเบนชีครับผม เบิร์นยางรอเลยฮะ นี่อุณหภูมิขึ้นมาแล้ว30 34 36อ่ะเอาเท่านี้พอครับ มา ออกตัวนี้รับรองยกล้อแน่นอน แรงจัด เอาละน้องสาวพี่พร้อมแล้ว 3 2 1 let's go โอ้ยกล้อ <laughs> โอ้โหยกหมูขึ้นมาแรงจัดประหลัดบอกโอ้โหวิ่งกันไปครับ300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล้วเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห เบรกดีด้วยครับเบรกอยู่กึกเลยเนี่ยเดี๋ยวคราวนี้เราจะ ออกตัวด้วยการติดเทอร์โบนะครับให้กับเจ้าหมูทั้ง6ตัวของเรานะครับผมอ่ะ6ตัวเนาะ6ตัวก็นี่เลย อ่ะ พร้อม <laughs> กินข้าวหมู กินเข้าไปกินเข้าไปนะเดี๋ยวเราจะอัดฉีดหมูกันนะครับ มาครับพร้อมลุย ไปกันเลย อัดฉีด ไป วู้ฮู้ยาวไปยาวไปโอ้โหโคตรแรง <laughs> ถึงกับต้องกางร่มเลยนะทุกคนนะโอ้โหกางร่มก็เบรกไม่อยู่ครับผม รถแรงจัด <laughs> 6พลังแรงหมูครับ แรงจริงๆครับแรงเวอร์วังมากแล้วชิบหายแล้วหมูหาย <laughs> หมูหายไปไหน หมูผมหายไป3ตัว <laughs> เหลือแค่3ตัว <laughs> เหลือแค่3ตัวฮะ บ้าไปแล้ว <laughs> แรงจัดแรงจัด ทุกคนดูดิ หมูหายครับ โอ้โหหมูกางร่มทีเดียวหมูหายเลยว่ะ อะไรจะแรงขนาดนั้นทุกคน <laughs> เฮ้ยผมว่าไปเทสทางตรงดีกว่าไปดูซิว่ามันจะเร็วขนาดไหนครับไป let's go มาครับมาครับพลัง6แรงหมูครับคราวนี้ฉีดก่อนอัดฉีดก่อนเดี๋ยวเอาหมูมาอัดฉีดก่อนเนี่ยเอาหมูมาอัดฉีดแป๊บนึงนะเพื่อความแรงนะครับผมนะ รถสมัยใหม่ กิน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  กินเรียบร้อย รถสมัยใหม่ครับไม่ต้องใช้น้ำมันนะฮะไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับผม <laughs> ใช้หมูแทน <laughs> โอเคมาพร้อม let's go ไปเลย ไปครับ โอ้ อัดฉีดไปครับอัดฉีดไปโอ้โหดูครับจังหวะนี้ เกียร์4ครับวิ่งไป450 460ไปแล้วโอ้โห โคตรแรงยิงต่อเลยครับเทอร์โบครับ450 455 457 58 59 460 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะโอ้โห อะไรจะแรงขนาดนี้ แรงเวอร์วังมากครับ โอ้โหดูดิไอ้หมูช็อกแล้ว เฮ้ยงานเข้า หมูผมนิ่งไปแล้วฮะ <laughs> หมูผมมันไม่วิ่งแล้วอะ <laughs> หมูผมนิ่งเลยตอนแรกหมูมันวิ่งอยู่นี่หมูผมนิ่งไปแล้วครับสงสัยอัดฉีดเยอะไปหน่อยฮะทุกคน <laughs> อัดฉีดเยอะไปนิดนึง โอ้ หมูตายเลย <laughs> แรงจริงครับแรงจริงฮะ โอ้แน่นอน นี่ขนาด6พลังแรงหมูนะครับยังวิ่งได้ตั้ง460กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแล้วลองคิดดูนะครับถ้าเป็นแบบว่าสัก10พลังแรงหมูนะ มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งไก่นะครับผม เอาละครับตอนนี้เราก็อัปเกรดรถเราแล้วนะครับให้กลายเป็นทั้งหมด10พลังแรงหมูครับทุกคนโอ้โหดูดิ 10พลังแรงหมูนะครับดูสิว่ารถเราจะเร็วและแรงขนาดไหนครับมาพร้อมแล้ว 3 2 1 let's go ออกตัวแบบธรรมดาธรรมดาก่อนยังไม่อัดฉีดครับยังไม่อัดฉีด ไปนะครับโหเกียร์1เกียร์เดียวฮะ วิ่งไปได้ทั้งหมด500กิโลเมตร600 700 800 900 1,000กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ยเดี๋ยวสุดสนาม สุดสนามสุดสนามแรงมากครับแรงมาก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันสุดสนามก่อน ไปครับ let's go ไปนะครับ100 200 300 400ไปแล้วครับ สักพักเดี๋ยวขึ้น500โอ้โห600 700 800 900 1,000 1,100 1,200 1,300 1,400โอ้โห 1,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับรถพลัง10แรงหมูอัดฉีดไปเลยว้าว โอ้โห หมูตายไปแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมความเร็วมันลดลงอะ ความเร็วเหลือ500เองครับ เมื่อกี้ยิงเทอร์โบยิงในตัดไปนะอัดฉีดหมูไปครับความเร็วหาย สงสัยหมูจะช็อกก่อนนะครับผม เหลือ485โอ้โห แรงจัดแรงจัด โอ้โหรู้สึกว่าเราไปอัดเทอร์โบ ให้หมูมากเกินไปครับทุกคน อัดฉีดหมูมากเกินนะ ทำให้หมูนั้นเกิดอาการช็อกนะครับผมมาเอาใหม่อีกรอบนึง เราไปพักหมูแล้วครับเรียบร้อยนะพอพักหมูเสร็จปุ๊บก็เรามาวิ่งต่ออีกทีนึงครับโอ้โหแรงขึ้นกว่าเดิมฮะ เอาหมูไปพักเหนื่อยมาครับผมเกียร์หนึ่งวิ่งไป 1,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ 1,500 1,600 1,700 1,800 1,900 2,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับโอ้โหแล้วตรงนี้ขอเบรกหน่อยเบรกเบรกเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ <laughs> หมูบินกันเลยทีเดียวหมูแรงโคตรครับเอ้าหมูหาย เดี๋ยว หมูผมชนไหมฮะ หมูโดนชน หายเหลือ4ตัว อะไรจะแรงขนาดนั้นติดในตันไปทีนึงครับ ไปครับผม ยิงยาวไปเหลือหมู4ตัวครับ ไปครับยาวๆไปครับ ไอ้หมู4ตัวก็ยังแรงอยู่นี่ครับผม หมู4ตัววิ่งได้490กว่านะฮะ โอ้แน่นอนจริงแน่นอนจริงเฮ้ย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  เฮ้ยทำไมหมูมันเลี้ยวอย่างเงี้ย ไม่ หมูฉัน จมน้ำเป็นที่เรียบร้อย ไม่นะหมู หมูจ๋าลาก่อน ไปนะครับหมูเราจมน้ำไปแล้วทุกคน โอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again มา ลดพลัง1แรงหมูนี่มันแรงจริงๆครับเดี๋ยวคราวหน้าต้องเอา1พลังแรงช้างซะแล้ว <laughs> คงจะโคตรแรงน่าดูเนี่ย ไปหมูน้อยกลับบ้านเรากันดีกว่า Let's go <laughs> ไอหมูยกล้อครับผม เอาตกน้ำ เรียบร้อย